รู้ไหม การเรียนรู้ที่เร็วและรวบรัดที่สุดคืออะไร คือการได้รับรู้ประสบการณ์ของคนอื่นไงล่ะ ถ้าเรียนรู้จากคนที่เขาเคยพลาดมาก่อน เราก็จะได้ไม่ต้องพลาดเหมือนเขาไงล่ะ ไม่ต้องเสียเวลาล้มเอง เจ็บเอง จะได้เอาเวลาที่เหลือมาพัฒนาส่วนอื่นของตัวเองได้ พอดแคสต์โดนใจคนอยากรวย ช็อตคัตความรวยที่คุณห้ามพลาดค่ะ คุณกำลังรับฟัง สติสตางค์ Strongstep Podcast มาฟังสิ่งที่จะช่วยเพิ่มความสุขให้คุณได้มากขึ้น ทำให้คุณใกล้ความสำเร็จขึ้นอีกขั้น มาสนุกกับการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันค่ะ เมื่อพูดถึงคนเคยรวย มันฟังแล้วเจ็บปวดจริงๆ อุตส่าห์รวยแล้วแท้ๆ ก็ยังพลาดกลับมาจนได้อีก มันเป็นแบบนี้กันจริงๆ ทุกธุรกิจที่พังก็มาจากเรื่องเล็กๆนี่แหละ แต่นานวันเข้ามันก็สร้างปัญหาที่แก้ไม่ตก อย่าเป็นคนที่เคยรวยที่ตอนนี้มีแต่หนี้สิน เพื่อนฝูงก็หนีหาย ต่อให้เพื่อนดีแค่ไหน เขาก็กลัวจะยืมเงินกันทั้งนั้น ยิ่งมีเรื่องที่ว่าเมื่อไหร่ให้ยืมแล้วไม่ได้คืนจะเสียเพื่อนไป ใครๆก็ไม่อยากให้ยืม เพราะไม่อยากเสียเพื่อนไปด้วย มันเป็นสิทธิ์ของเขาว่าจะให้ยืมหรือไม่ให้ยืม ดังนั้นอย่าตั้งอยู่บนความประมาท ตั้งสติในการทำกิจการของเราให้ดีให้เหมาะสม อย่าละหลวมหรือตึงจนเกินไปเอาให้พอดี ธุรกิจที่ทำบนความถูกต้องชอบธรรม มีความสม่ำเสมอของเจ้าของในการดูแลธุรกิจ ย่อมประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก แต่เมื่อไหร่เจ้าของหลงลืมและทำห้าข้อต่อไปนี้ โอกาสพลาดย่อมมีสูง มาค่ะ จะเล่าให้ฟัง ข้อหนึ่ง ใจร้อนด่วนได้ หลายครั้งที่คนทำธุรกิจผิดพลาดมาจากเรื่องนี้ ด้วยความใจร้อนผสมความโลภ มองเห็นโอกาสก็อยากจะรีบหยิบฉวย มองว่าโอกาสมาไม่บ่อย ถ้าไม่รีบคว้าไว้จะเสียโอกาส โอกาสมันมีไม่บ่อยก็จริง แต่อย่าใจร้อนจนเกินไป ต้องใช้สติให้มาก เปรียบเทียบดูว่าถ้าตัดสินใจทำสิ่งนี้จะมีโอกาสได้กับเสียมากน้อยต่างกันอย่างไร หลายๆครั้งที่ใจร้อน คิดแค่ว่าลงมือทำไปก่อนค่อยมาแก้ทีหลัง หรือทำเอาชื่อเสียงไปก่อน แบบนี้เสี่ยงสูงเงินสดอาจขาดมือได้หยุดคิดสักนิด เราทำธุรกิจเพื่ออะไร เพื่อผลกำไรไม่ใช่หรือ ดังนั้นเงินที่ลงทุนไปต้องรีบหาคืนให้เร็วที่สุด การลงทุนต้องมีการจบสิ้น และเริ่มต้นทำกำไรทันที อย่าลงทุนให้จมทุนต่อเนื่อง คิดทบทวนให้มากก่อนจะตัดสินใจทำอะไรลงไป ข้อสอง ไม่ละเอียดรอบคอบพอ เรื่องนี้ค่อนข้างสำคัญ เจ้าของธุรกิจต้องใส่ใจทุกรายละเอียด เรื่องสต็อกของ เรื่องการขายหน้าร้าน เรื่องเงินหมุนเวียนในธุรกิจ เรื่องพนักงานทำงานดีมากน้อยแค่ไหน อะไรเหล่านี้ต้องใส่ใจและหมั่นทวนสอบเรื่องเหล่านี้ด้วย จริงอยู่ที่คุณอาจมีหัวหน้าแผนกจัดการดูแลให้ แต่อย่าลืมว่าคนเหล่านั้นเป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง เช้ามาทำงานเย็นก็กลับบ้านภาระหน้าที่มีอยู่แค่นั้น แต่เจ้าของกิจการเป็นคนรับทุกเรื่อง มีปัญหาอะไรก็กระทบกับคุณโดยตรง จะขาดทุนหรือจะกำไรก็ตามเถอะ ดังนั้นจำเป็นต้องตรวจเช็ครายละเอียดในธุรกิจของตนเองบ้าง อย่าให้มีสิ่งรอดหูรอดตาไป อาจเป็นช่องให้เกิดกระทั่งการทุจริตในองค์กรก็เป็นได้ ข้อ สาม คบเพื่อนผิด เพื่อนในวงการธุรกิจมีหลายรูปแบบ เพื่อนที่ชวนกันฟุ้งเฟ้อ เที่ยวเตร่ คิดว่าร่ำรวยแล้ว จะทำอะไรก็ได้ แบบนี้ควรหลีกเลี่ยง สังสรรค์ได้แต่แค่พอเป็นพิธี แต่ไม่ควรบ่อยกับคนประเภทนี้ เมื่อไหร่ที่คุณมัวแต่เที่ยวเล่น คบเพื่อนที่ชวนกันละเลยหน้าที่ หลงลืมว่าตนเองเคยลำบาก ก่อร่างสร้างตัวมายังไง โอกาสที่ธุรกิจคุณจะพังมีสูงมาก ควรเลือกคบเพื่อนที่สามารถช่วยเหลือกันและกันได้ เพื่อนที่ชวนกันทำมาหากิน เพื่อนที่สามารถเป็น partner ได้ในอนาคต หรือกระทั่งเพื่อนที่ดีจริงใจ ตักเตือนเราด้วยความจริงใจ แบบนี้ควรคบหาน่าจะเหมาะสมกว่า ข้อ สี่ ทนแรงกดดันไม่ไหว เมื่อวันหนึ่งมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ทุกคนมีแต่ความเครียด มีแต่คนทะเลาะถกเถียงกัน ธุรกิจที่เคยเจริญรุ่งเรืองกลับมีปัญหามารุมเร้า เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าของกิจการต้องตั้งสติ มองทุกอย่างด้วยใจกลางๆ วิเคราะห์แยกแยะปัญหาออกมา อย่าใจร้อนหุนหันพลันแล่น จะเสียการได้ ปรึกษากันในองค์กรช่วยกันแก้ไข เวลานั้นคุณควรยอมรับว่ามีปัญหา ต้องหาทางแก้ไขให้ได้ แม้แต่ขอความช่วยเหลือจากบุคคลภายนอก ถ้าจำเป็นก็ต้องทำ ดีกว่าตัดสินใจทำอะไรแบบไม่รอบคอบอาจสร้างปัญหาเพิ่มเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ แทนการแก้ปัญหาก็เป็นได้ ข้อ ห้า การจัดการเงินผิดพลาด ข้อนี้สำคัญมาก หลายคนบริหารธุรกิจผิดพลาดด้วยการนำเงินธุรกิจมาใช้ส่วนตัว ปนเปจนแยกไม่ออก ยิ่งถ้าเป็นกิจการขนาดเล็กจะเจอแบบนี้เยอะมาก ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็ต้องดูเรื่องเจ้าของกิจการมีหลายคน คนนี้ดึงเงินไปโน่น อีกคนดึงเงินมาทางนี้ ใช้ตรงนั้นตรงนี้มั่วซั่วไปหมด แบบนี้ต่อให้มีพนักงานทำบัญชีเก่งแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ เจ้านายเยอะเกินไปจัดการระบบให้เรียบร้อย ถ้าจะเป็นกงสีก็ควรแบ่งให้ชัดเจน ไม่ใช่ใครๆก็มาเอาเงินกองกลางได้ ลองดูว่ากิจการเราเหมาะกับการบริหารจัดการเงินแบบไหน ถ้ามีสำนักบัญชีควบคู่กำกับดูแลด้วยก็น่าจะดีกว่าทำกันไปเรื่อยภายใน ไม่มีใครมาช่วยตรวจสอบ และนี่ล่ะคือข้อผิดพลาดของคนเคยรวย อย่ารวยแบบไม่มีสติ ต้องใช้สมองและสองมือคู่กันไป ต้องจำเงินก้อนแรกที่ได้มาไว้ว่ามันยากเย็นขนาดไหนล้านแรกที่เคยมีมันมาจากการอดทนอดกลั้นขนาดไหน เหนื่อยขนาดไหน ร้องไห้ไปกี่รอบจำมันไว้ให้ดี จะได้ไม่อยู่บนความประมาท ทุกอย่างไม่เที่ยงรวยได้ วันหนึ่งก็ย่อมจนลงได้เช่นกัน หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อย่าผิดพลาดเหมือนเศรษฐีหลายๆคนที่ล้มทั้งยืนมาแล้ว สุดท้ายพอดแคสต์นี้ไม่มีเจตนาจะซ้ำเติมอะไรใครใดๆทั้งสิ้น มีแต่ความหวังดีและห่วงใยค่ะ ขอให้ทุกคนข้ามผ่านวันทุกข์ยากและสำเร็จกันทุกคนนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ แต่ถ้าแชร์รู้ว่าแคร์ก็คอมเมนต์มานะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ หากใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ